สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สูตรเงินล้าน มาแล้วนะครับ สามตัวบนทุกงวด สำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปด โชคดีทุกท่าน ลองมาตามสูตรนี้กันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเคร่งเครียดมากนะครับคุณครับ มันมีโอกาสแน่นะครับตามไปบ่อยๆตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองนะครับว่าสักงวดหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มันเป็นเลขเข้าสามตัวทุกงวดนะครับก็ลองมาชมนะครับ ก่อนชมโปรดได้ฟังคำเตือนนะครับสูตรสามตัวบนทุกงวด คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มนะครับ กันอีกแล้วนะครับคุณครับการประกาศผลการออกสลากในงวดสัญจรสำหรับใน งวดนี้นะครับไม่ทราบว่าเราจะมีโชคกันหรือเปล่านะครับ ที่นำมาตั้งนี่มันเข้ามากกว่านี้นะครับแต่เราใช้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดพอนะครับเพื่อไม่ให้คุณได้เกิดความเบื่อหน่ายนะครับเพราะดูสูตรหวยแล้วบางครั้งท่านก็บอกว่านะครับบางท่านคอมเมนต์มามีความหมายมากนะครับคุณครับสำหรับคอมเมนต์นะครับทุกคำนะครับ อ่าเราจะมาเริ่มไปเลยนะครับนี่เราใช้อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวดูเรียงเบอร์นะครับคุณครับเพื่อเราจะได้ทำถูกนะครับบางท่านเอาไปทำเพื่อย้ำจะได้รู้ว่ามันตัวไหนแน่นะครับนี่นะครับเนี่ยศูนย์เก้านี่ก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับแล้วก็เลขท้ายก็คือสองหนึ่งก็แบบนี้เลยนะครับจนกระทั่งถึงงวดนี้นะครับ อ่าแปดสี่นะครับแล้วก็ห้าศูนย์เราจะได้ตัววิ่งนะครับเราเอาตัววิ่งมาประกบก็คือได้สามตัวนะครับมันจะเดินไปแค่ชั่วโมงนี้มันไม่ถึงคู่ที่สิบนะครับอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เท่านั้นเองนะครับลองลองดูนะครับเราได้ตัวไหนนะครับตัวแรกเราบวกกันนะครับตัวหน้าเราได้อะไรครับ สอง กับศูนย์นะครับสองกับศูนย์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เดินมาเลยนะครับสาม สี่ ห้านะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับเรานับแค่นี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคู่นะครับ ตัวหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะครับมาเราก็ขีดไว้แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับแล้วทีนี้เราจะใช้ตัวไหนมามานะครับมาใส่สามตัวนะครับเราก็ใช้หลักแสนของเรานะครับหลักแสนนะครับงวดนั้นนะครับคุณครับก็คือ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจอีกนะครับ หลักแสนนะครับหลักแสน ก็คือตัวศูนย์ตัวนี้นะครับทีนี้นะครับเราจะหานะครับ จากหลักแสนมาใช้เป็นหลักร้อยเพื่อดึงคู่ออกมาอย่าลืมนะครับในวันที่วันที่เราจะสรุปฟันธงนะครับเราจะดึงออกมาเพียง คู่เดียว สองคู่เท่านั้นนะครับในในในเลขชุดนี้นะครับคุณครับตอนนี้นะครับเราดึงออกไปเร็วเดี๋ยวนะครับมันมีแค่สองหลักแค่นั้นเองนะครับตอนนี้เรามาดูสามตัวกันก่อนนะครับสามตัวแบบง่ายๆเราขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปทีนี้เราจะเอาหลักร้อยมาตั้งไว้นะครับหลักร้อยที่เราใช้ทุกงวดนะครับก็ยังไม่หนีนะครับเพราะมันเข้ามานะครับตั้งแต่เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูย้อนหลังหน่อยนะครับ ดูย้อนหลังหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันเข้ามาจากนี่เลยนะครับเนี่ยหกหกศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ยเข้ามาแบบนี้เลยนะครับเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยยังไม่พลาดเลยนะครับจนกระทั่งถึงงวดที่แล้วนะครับงวดนี้มันแปดเก้าศูนย์นะครับอ่าอย่างนี้นะครับเรามาเสียบตัวนี้นะครับยังไม่พลาดก็คู่เราเพิ่งทำแค่แค่นี้นะครับอ่าหลักร้อยเราก็เอามาเลยนะครับงวดนี้แปดนะครับแปด แปดนะครับเราบวกได้แปดนะครับ อ่าแล้วก็อะไรครับงวดถัดมานะครับเดี๋ยวเราขีดไว้ตรงนี้เลยนะครับงวดถัดมาสองนะครับสอง บวกได้สองนะครับเราจะขึ้นมาหาคู่เนี่ยมันได้สามตัวนะครับอ่างวดนั้นมันมันไม่ถูกสามตัวแต่มันเจ็ดสองตัวมันออกศูนย์สองตัวแต่มันก็นะครับมันก็เป็นข้อสังเกตแล้วก็ถูกสามตัวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันได้สองตัวเลขออกสองตัวนะครับเราก็สังเกตดูนะครับ งวดถัดมานะครับหลักร้อยมันเจ็ดนะครับเพราะเจ็ดตั้งสองครั้งสามครั้งเลยนะครับ เจ็ดนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็เจ็ดอีกนะครับเจ็ด เจ็ดนะครับตัวนี้มันก็คือสามนะครับหลักร้อยงวดที่เราจะใช้ในงวดวันที่หนึ่งมีนานี่นะครับเราร้อยลงมาเลยนะครับแปด ได้หกนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับไม่ทราบว่าเก้าตัวนี้นะมันจะล่มหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับอ่าเก้าเราวงเลยนะครับเอาเก้านะครับ เนี่ยนะครับระหว่างสองคู่นะครับเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดมันมาล่นอยู่งวดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านดูทางวิ่งนะครับดูทางวิ่งนะครับเนี่ยเราเอาเก้าขึ้นมานะครับเอาเก้าขึ้นมาเสียบตัวนี้เลยนะครับก็คือกี่คู่นะครับมันก็ที่แปดคู่นะครับเอาเก้าขึ้นมาเสียบตัวนี้อ่านะครับเนี่ยเราเอาเก้าขึ้นมาตัวนี้นะครับมันก็ถูกไปสองศูนย์เก้านะครับ อ่าสองศูนย์เก้านะครับเลข เลขมันออกที่อะไรครับสอง ศูนย์เก้าอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับตัวนี้เราได้อะไรนะครับ นี่เอาคู่นะครับหาคู่นะครับอ่าลองเอาสูตรตัวนี้ไปใช้หาคู่ดูนะครับ เราได้สอง กับสี่นะครับสี่นะครับทีนี้เราก็วิ่งมานะครับสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้านะครับเก้าแล้วก็ตัวหลังก็คือห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันก็วิ่งที่เก้านะครับจากสูตรที่ก็ผมให้ไปแล้วนะครับคุณครับตัวนี้เราได้อะไรครับ สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยนะครับเจ็ดมันเป็นตัววิ่งใช่ไหมครับเจ็ดมันเป็นตัววิ่งอ่าเนี่ยนะครับเจ็ดมันเป็นตัววิ่งนะครับเราใช้ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่ามันก็ออกตัวเก่านะครับแต่ทีนี้เราเอาเจ็ดไปเสียบตัวไหนนะครับถ้าเราเสียบตัวหน้าอ่านะครับถ้าเสียบตัวหลังมันจะเข้าโต๊ะนะครับแต่เราเสียบอย่างนี้ก็ต้องสังเกตดูนะครับหลักร้อยนะครับอาจารย์ก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับเพราะกลัวเลขมันจะพลาดนะครับมันก็ออกตัวนี้เลยนะครับ มันออกไปที่อะไรครับ เนี่ยสามตัวนะครับอ่านะครับมันมันมันมาเข้าล้ำเพราะว่าหลักแสนของเรานะครับมันได้อ่าเก้านะครับมันเราก็ดึงดึงแบบนี้นะครับคุณครับก็ก็ลองสังเกตดูนะครับ เจ็ด เจ็ดเก้าใช่ไหมครับมาแล้วทีนี้มันจะอยู่หัวท้ายนะครับถ้างวดนี้นะครับหัวท้ายของเรานะครับเราจะเอาตัวไหนมาดึงออกนะครับให้มันเหลือแค่สองคู่เท่านั้นเองนะครับคุณครับก็รอติดตามชมให้ได้นะครับคุณครับอย่าอย่ากระพริบตานะครับสำหรับคลิปในในงวดฟันธงนี้นะครับ อย่าเลื่อนลงมานะครับไม่ทราบว่ามันจะชัดหรือเปล่านะครับนี่เมจิก็ซื้อมาใหม่นะครับจากท่านได้อนุเคราะห์มานะครับศูนย์ นะครับแล้วก็สามอย่างเงี้ยนะครับสาม เราเดินมาเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดนะครับเจ็ดตัวนี้เราได้อะไรครับสี่ตัวหลังนะครับสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยศูนย์นะครับคุณครับทีนี้เราก็ ตัวนี้มันได้ตัวเดิมนะครับสี่ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยเราเอาเจ็ดขึ้นไปนะครับเจ็ดขึ้นไปตัวนี้เราต้องพึ่งนะครับมันมันไม่ถูกสามตัวนะครับเพราะมันใช้เจ็ดศูนย์สองตัว มันใช้ศูนย์สองตัวก็เพราะอะไรครับเราต้องพึ่งตัวนี้เอาเลยเลยครับเราใช้หลักแสนนะครับหลักแสนที่งวดนี้นะครับก็คือศูนย์ ศูนย์นะครับที่ที่ออกเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเราต้องพึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับบางทีมันเข้าอย่างเงี้ยมันเข้าอ่าเจ็ดสองตัวแต่เขาใช้ศูนย์สองตัวเราต้องป้องกันเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ยหลักแสนนะครับเนี่ยก็คือศูนย์นะครับเนี่ยเราเดินมานะครับศูนย์ หนึ่งสองเห็นไหมเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับเพราะมันได้ครบหมดแล้วนะครับแล้วงวดถัดมานะครับก็เจ็ดแปดเก้าใช่ไหมครับเนี่ยเลขมันยังเบิ้ลเลยนะครับเบิ้ลเพราะมันออกเจ็ดเก้าอ่าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับแล้วตัวนี้นะครับแปดเก้าศูนย์เนี่ยไหมครับเนี่ยเขาออกแค่ศูนย์สองตัวนะครับก็คือไม่มีแปดแต่เจ็ดเราเอาเจ็ดขึ้นมามันไม่ถูกนะครับมันได้เจ็ดสองตัวบางทีอาจารย์ก็ยังเพ้อเจ้อไปเลยนะครับว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์อยู่อย่างนั้นนะครับเพราะงวดที่แล้วมันได้เจ็ดเจ็ดห้ากับห้าเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เอานะครับคุณครับน่าเสียดายจริงๆนะครับเลข มันทำให้เราเพี้ยนนะครับทำให้เราเพ้อเจ้อเลยนะครับคุณครับเนี่ยนะครับมันก็ออกไปศูนย์สองตัวใช่ไหมครับถ้าเราใช้ตัวนี้ก็เอาศูนย์ขึ้นมามันก็ถูกนะครับเอามาเสียบนี้ก็ถูกตรงนะครับถ้าเสียบตัวหน้าแล้วก็เป็นโต๊ดไปนะครับคุณครับก็ยัง เอ็น สาม ก็ได้รับเงินนะครับ อ่าออกไปเจ็ดศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับคุณครับเนี่ยลองลองพิจารณาดูนะครับอ่าสำหรับงวดนี้นะครับเราก็หลักแสนของเรานะครับเราก็มาตั้งรอเอาไว้เลยนะครับอย่างงวดที่แล้วมันก็นะครับน่าเสียดายมากนะครับ ห้า อ่าขออภัยครับตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ห้าอยู่นี่นะครับห้าหกเจ็ดนี่หลักแสนนะครับตัวนี้หลักแสนเนี่ยมันออกเจ็ดตัวนี้งวดนี้มันแปด เก้าศูนย์นะครับถ้าหากว่าศูนย์เขายังไม่ล่มนะครับแต่เราก็ยังเอาต้องตามนะครับต้องตามนะครับอ่านะครับต้องตามนะครับต้องตามให้ได้นะครับ อ่าต้องตามให้ได้ เพราะว่ามันยังอยู่ยังไม่พลาดนะครับยังไม่พลาดแปดเก้าศูนย์ที่ให้ดูไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับอ่ามาดูนะครับงวดที่แล้วคู่มันยังไงนะครับ ศูนย์หกใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์หกนะครับแล้วเราก็หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแล้วมันคู่กับอะไรครับก็ดูนะครับ เจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมันคู่สามใช่ไหมครับสามตัวนี้เราได้อะไรครับ สี่ ห้าหกเนี่ยตัวนี้เราได้เจ็ดนะครับเจ็ดตัวนี้ไม่ใช่นะครับเราตั้งนี่นะครับเนี่ยมันเอาเจ็ดขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราใส่ตัวนี้มันก็ถูกเป็นโต๊ดนะครับเราอาจจะใส่ตัวไหนเพราะมันบีบกันนะครับเนี่ยตัวล่างเราก็ได้เจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยหลักแสนของเราใช่ไหมครับเนี่ยมันก็ถูกอยู่ดีนะครับ ถึงไม่ถูกตรงนะครับเพราะเลขเขาพยายามนะครับมันมัน มันบายเบียงกันนะครับคุณครับเราเจ็ดขึ้นมาตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับมันก็เจ็ดสองตัวนะครับมันก็ถูกนะครับถูกสามตัวนะครับมันมันตรงปกนะครับคุณครับ สูตรทุกสูตรทุกแนวนะครับของช่องให้แม่นๆนะถ้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันตรงปกแน่นอนนะครับเนี่ยสามตัวบนทุกงวดนะครับอ่าแล้วมาดูงวดนี้นะครับอ่าท่านครับมันหัวท้ายนะครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมหัวนะครับแล้วก็มา แผ่มกลางอยู่งวดหนึ่งเราก็จับเลยนะครับตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับอ่าตัวที่เท่าไหร่เนี่ยครับเราย้อนขึ้นไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็กันเอาไว้หน่อยก็ได้นะครับแต่มันจะอยู่หัวท้ายนะครับแล้วก็นะครับในวันนั้นเราก็จะสรุปนะก็จะมีเลยนะครับดึงออกมาเลยนะครับแค่สองคู่เท่านั้นเองนะครับ ดึงออกมาให้เห็นจ่าๆเลยนะครับถ้าเราจะดึงเร็วไปเดี๋ยวก็นะครับท่านบางท่านก็ทราบดีนะครับต้องช้าๆเดี๋ยวพาเล่มงามเราจะบินอีกนะครับ ก็ <laughs> เอาให้มันคมกริบเลยนะครับเพื่อจะได้ใช้ นะครับสาม เดินมาเลยครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเนี่ยนะครับถ้าศูนย์ยังอยู่นะครับจับตาได้เลยนะครับงวดนี้นะครับมันเบิ้ลนะครับมันเบิ้ลนะครับเบิ้ลศูนย์กับอะไรนะครับดูนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยนะครับตอนนี้นะชั่วโมงนี้นะครับท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับ งวดอันนี้อะไรครับที่ที่มันออกไป อ่างวดนี้มันแปดเก้าศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเราดูหลักหลักแสนของเรานะครับเนี่ย แปดเก้าศูนย์นะครับเราได้วิ่งที่ศูนย์นะครับศูนย์เนี่ยมันจะมาหรือไม่นะครับศูนย์จะมาหรือไม่ถ้าหากศูนย์ออกก็เห็นไหมครับเนี่ยมันคู่นี้เลยนะครับอ่าคู่นี้เลยนะครับแล้ววิธีทำของเราจะเอาตัวไหนครับก็คือตัวนี้ยังไงครับ ที่เรามาตั้งหลักร้อยนะครับก็คือหก เจ็ด แปด เก้าก็ขอให้เก้าอย่าล่มนะครับขอให้เก้ายังเดินต่อนะครับเก้าตัวนี้นะครับเพราะมันมาตามสูตรของเราเลยนะครับคุณครับอ่านะครับ อ่าชั่วโมงนี้นะครับเราจะดึงออกมาเพียงสองคู่ก่อนนะครับหัวท้ายถ้าออกคู่ที่สามก็คือเก้าแปดนะครับท่านกันเอาไว้หน่อยนะครับเนี่ยเก้าแปดแต่ทีนี้เราจะใช้คู่นี้นะครับคู่นี้นะครับถ้าหากว่ายังออกล็อกนี้ก็คือตัวนี้นะครับอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นสองชุดนะครับทีนี้เราก็ตั้งไว้เลยนะครับเราตั้งอะไรครับ สาม สี่นะครับแล้วก็ ศูนย์ หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสองคู่เราก็เอาเก้าเราขึ้นมาเสียบนะครับเก้า เก้าอ่านะครับอย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยว วันสรุปนะครับวันสรุปอาจารย์จะทำให้ดูนะครับว่าเลขนะครับถ้าหากว่ามันเบิ้ลนะครับมันเบิ้ลคู่ไหนนะครับคุณครับแต่ตอนนี้นะครับเราก็เอาเลขแบบไม่เบิ้ลก่อนนะครับคือยังไม่เบิ้ลมันตามตามสามตัวตามสามตัวสามชุดยังไงครับถ้ามันเบิ้ลนะครับเราเอาเลขที่วิ่งอีกเฉียบขาดอีกสูตรนึงนะครับมาบังคับของเขาถ้ามันเบิ้ลมันจะเบิ้ลแบบอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับตัวเฉียบขาดของเราเดี๋ยวท่านจะได้เห็นเองนะครับว่ามันมาจากตัวไหนนะครับก็นะครับโปรดรออดใจ ชมนะครับคุณครับอดใจชมอีกหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะมาลุ้นกันอีกแล้วนะครับสำหรับหวยสัญจรนะครับชั่วโมงนี้นะครับนี่ก็คือเป็นเลข ถ้าว่าท่านชอบนะครับก็จัดเลยนะครับเพราะว่าเลขมันมีแค่สองคู่นะครับอ่าศูนย์สามก็ไม่ออกใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์หกเขาไม่ออกอย่างนี้เขาออกตัวล่างงวดนี้นะครับเราต้องเอาสองตัวกันเอาไว้นะครับสาม สี่แล้วก็ศูนย์ หนึ่งเกิดไม่ใช่มาล่างนะครับเกิดมาบนนะครับผ่าหมากนะครับเพราะเราทำคู่มันได้สาม สี่ สี่ สามอยู่แล้วนะครับคุณครับเราก็จับไปอย่างนี้แล้วนะครับอาจจะออกตรงหรืออาจจะกลับยังไงนะครับถ้าหากว่าสามนะครับเขายังอยู่หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็เห็นไหมครับสังเกตดูนะครับมันเดี๋ยวนี้หลักร้อยมักมักจะปักหลักตัวเก่าอยู่เรื่อยเลยนะครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยแปดก็แปดอีกนะครับแปดและแปดอีกหกและหกอีกตั้งสามครั้งนะครับงวดนี้นะครับสามเกิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่เฮเลยครับเราก็อาจจะเฮตัวนี้ก็ได้นะครับมันไม่แน่ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับคุณครับหรือจะจะหลุดหมดยังไงนะครับแต่มันสูตรนี้นะครับให้สมกับเป็นสูตรเงินล้านนะครับที่ อาจารย์ก็พยายามนะครับบางครั้งเราก็ต้องอุบเอาไว้บ้างนะครับถ้าหากว่าเราปล่อยไปเร็วๆเนี่ยคุณครับมันเรียบร้อยเลยทุกงวดเลยนะครับบางอย่างน้อยก็บางทีแต้มเดียวอย่างงวดที่แล้วนะครับมันควรจะห้าห้านะครับหรือยังไงนะครับห้าห้าห้าอย่างงวดนั้นแปดอะไรครับที่เราจับไปนะครับเนี่ยแปดศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่านะครับเลขวิ่งของเรามันไม่พลาดห้านะครับมันก็ไม่อยู่ล่างซะเลยออกทั้งห้าทั้งศูนย์เลยนะครับก็มันก็เป็นแบบนี้ไปนะครับคุณครับก็แนวทางของตัวเลขนะครับไม่มีใครที่จะล่วงรู้ได้นะครับนอกจากดวงนะครับนอกจากดวงจริงๆนะครับถึงจะสามารถถูกได้แต่ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเลขสูตรของให้แม่นๆนะครับคุณครับท่านสามารถจับต้องได้เลยนะครับเพราะมันมีที่มาจริงๆนะครับ ตอนเดี๋ยวนี้ท่านเอาเลขวิ่งเนี่ยท่านบอกว่า <laughs> ไม่ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปค้นอีกแล้วนะครับก็คือดูเลยนะครับเพราะอาจารย์ใช้เลขตัวเดียวนี่นะครับเนี่ยมาก็คือมาเลยนะครับไม่มาก็ ทำไงได้นะครับคุณครับมันก็ตามสูตรที่ยังไม่พลาดที่ยังไม่ล่มงวดนี้นะครับมันจะกลับหัวหรือเปล่านะครับระหว่างเก้ากับหกถ้าเก้าดังเกินไปเกิดออกหกตัวนี้นะครับมันก็ไม่แน่นะครับเพราะเลขบางสูตรบางชุดเนี่ยนะครับคุณครับมันมักจะย้อนนะครับย้อนเราอยู่เรื่อยนะครับกลับหัวจากเก้ากลายเป็นหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไงก็นะครับเลขสวยๆเลยนะครับงวดนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าศูนย์ของเราล่มนะครับก็ออกตัวบนถ้าศูนย์ของเราไม่ล่มนะครับตัวนี้ก็สวยมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับคุณครับก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับใน ชุดเงินล้านของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเลขนะครับมันก็ไม่พลาดมาอย่างนี้เลยนะครับมันก็เดินมานับเป็นสิบ สิบงวดนะครับแต่เราก็ย้อนเอาแค่นี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามงวดนี้สิบสี่นะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับก็ขอให้แปดเขาอ่าขอให้เก้าเขาอยู่นะครับคุณครับถ้าขึ้นมาเป็นแปดอีกแล้วเราก็ช็อกเลยนะครับถ้าขึ้นมาเป็นแปดก็เปิดดูนะครับคลิปแรกๆของอาจารย์ให้แปดนะครับก็คือแปดตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ท่านดูไว้นิดหน่อยนะครับเป็นแนวทางนะครับเนี่ยแปด แปด ศูนย์เลยนะครับ แปด แปด ศูนย์เลยนะครับเพราะเลขมันทำทำด้าด้าแบบนี้นะครับมันทำแบบตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวนี้ไหมครับเนี่ยเจ็ด เก้านะครับตัวกลางก็เจ็ด เก้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเจ็ด เจ็ด เก้านะครับแล้วก็เจ็ดแล้วก็เก้าเห็นไหมครับงวด ที่แล้วนะครับมันอะไรนะครับศูนย์ แล้วก็มาเจ็ดอ่า ศูนย์ลงล่างนะครับออกนี่เลยนะครับโอ้เนี่ยศูนย์ เจ็ดอยู่ตัวนี้ครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์งวดที่แล้วเจ็ด เจ็ดนะครับก็เอาสามตัวนี้ศูนย์ไปล่างออกห้า ศูนย์นะครับงวดนี้นะครับก็แปดนะครับสามตัวนี้ไปล่างก็คือสี่ สามนะครับถ้าหากว่าไม่มาบนนะครับเพราะมันล่องเดียวกับตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยสอง สามนะครับงวดนี้มันสาม สี่นะครับถ้าหากว่าชุดนี้เข้าไปบนให้เราเราก็นะครับเฮเลยนะครับแบบสูตรตัวที่เมื่อสักครู่นะครับที่เราให้ดูตัวนี้นะครับถ้าเขาหนีจริงๆนะครับเลขมันไปแบบนี้นะครับไปตาม สเต็ปของตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับแปดแล้วก็มาแปดนะครับมันจะล็อกเดียวกับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเจ็ด เก้าเห็นไหมครับ แปดแล้วก็แปดนี่คือเลขแบบ แปลกประหลาดนะครับเลขแปลกประหลาดในในรอบศตวรรษเลยนะครับแปดแปดศูนย์นี่นะครับหรือ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับเลขนี่นะครับอีกชุดหนึ่งที่น่าน่าจับตานะครับเพราะเลขมันเกาะคู่กันแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยหกแปดก็หกแปด ศูนย์สองก็ศูนย์สองนะครับแล้วก็เจ็ดเก้านะครับก็อย่างนี้เลยนะครับแล้วหลุดนะครับแปดไม่มาตอนนั้นออกศูนย์นะครับออกเจ็ดนี่นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็มาเห็นไหมครับเนี่ยเรางวดที่แล้วเลขมันออกได้แค่สองตัวนะครับขออภัยจริงๆนะครับอาจารย์นอนไม่หลับแม้กระทั่งจนกระทั่งหวยจะออกยังละเมออยู่เลยนะครับว่ามันเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแม้แต่เขียนโลโก้ตัวนี้นะครับยังเขียนไปเลยนะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์ที่ไหนได้เลขไม่ได้ออกเจ็ดเจ็ดศูนย์สักหน่อยนะครับมันออกที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับคุณครับยังไงนะครับก็ให้อภัยด้วยนะครับเพราะอาจารย์นะครับพยายามที่จะตั้งอกตั้งใจจริงๆนะครับแต่แล้วการทำเลขนะครับการคิดคำนวณออกมาอย่างชนิดที่ว่านะครับ ทุกลมหายใจนะครับคุณครับอยากจะให้คุณมีโชคอยากจะให้คุณถูกจริงๆนะครับก็สูตรนี้นะครับก็ลองเอานำไปใช้ดูนะครับคุณครับเลขมีที่มาจริงๆนะครับก็ใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับแล้วก็เลขท้ายตั้งเราจะได้คู่นะครับคัดออกไป อย่าลืมนะครับว่าเราจะตัดคู่ไหนออกมานะครับ รอให้อึดใจอีกสักหน่อยนะครับให้อึดใจสักหน่อยนะครับเข้มๆนะครับเราจะได้เห็นตัวเราดึงออกมานะครับสำหรับคู่ของเรานะครับอีกชุดหนึ่งมันดึงได้ทุกงวดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีขอบคุณครับ